สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปมาพอกันอีกแล้วครับผมกับเมืองหนาวอีกเช่นเคยครับพี่น้องกับบ่าวอุบลสวีเดนครับวันนี้ รายงานสด จาก เมืองออตเตอร์ซุนประเทศสวีเดนครับพี่น้อง วันนี้เบาๆครับ สิบเจ็ดองศาครับติดลบสิบเจ็ดองศาครับผม วันที่สิบหกก็ได้ถือเลขถือเบอร์กันแน่นอนพี่น้อง
คนเลขบ่ออกมื้อเนี่ย
เรียกว่าบ่ดีป่ะว่ามันออกวันที่สิบหกอ๋อวันคู่
วันครู เลขออกวันที่สิบเจ็ด
โอ้เฉพาะเด็กนึกว่าเลขออกวันที่สิบหกเนาะ นึกว่าเลขออกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้เป็นผมก็ได้
บ่ได้ซื้อจากเทื่อเลยบ่รู้
นึก ว่า หวยออกวันที่สิบหกของทุกเดือนเนาะมื้อนี้ก็วันคู่วันขี้บ่จักแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่สวีเดนเมืองหิมะอ้อยต้อยนี่ก็ถือบ่จักนั่นแหล้ว เมียบ่บอกบ่ฮู้เลยตัวนี้ สมพอเด้อเห็นเขาเจ้ามีสิบสิบอยู่เนาะบ่มีอัน หวยรวยเบอร์ซั่นมื้ออื่นนี่จังได๋ก็ให้พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นผู้ใดซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ได้ ให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ เป็น นี่ผมก็บ่ค่อยได้ซื้อเลขมาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ไปซื้อได้แล้วเนาะบ่มีลอตเตอรี่ <laughs> ไม่มีลอตเตอรี่เมืองไทยอยู่นี่ครับเลยได้ซื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ทำงานนี่แหละครับผม ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีตังค์แล้วครับพี่น้องเอ๋ย นี่ก็จะไปรับลูกชายเหมือนเดิมครับ ลูกชาย ไปเตะบอลครับพี่น้อง เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้อง ชมคือเก่าครับผม นี่สิบเจ็ดองศาโอ้ยคักไปอย่างเดียวพี่น้อง อาทิตย์นี้หนาวทั้งอาทิตย์บ่จักนี่เนาะจะว่าเว้ย เมืองหนาวเมือง เอ้อพี่น้อง ครับผม มาสู่พี่สู่น้องดูครับเมืองช่องฟิต ว่านเมืองนี่แล้วนี่
คนเหมือนเซิร์ฟจองแล้วโอ้ เลยอันออกมันไป
คือยังกินเฮาบ่นี่ ยังมื้อแลงมาบ่ได้ซื้อข้าวสุกเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ปรึกษากับมเหสีแหละว่าสิเฮ็ดหยังกิน <laughs> บ่มีกับข้าวสุกคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่แวะตลาดซื้อกินอันนี้แล้วก็แล้วเนาะ ต้องทำกินเองครับ น้อง ครับผม
ด้านนี้เทแลนเทแลนเทแลนเดี๋ยวหอยรถยัง
อืม อเล็กมาบ่เนาะมาอยู่มั้งเนาะ
มาออกส่ง
ใกล้สิได้ไปแข่งแล้วเด้เนาะ วันที่ยี่สิบหกนี่ลูกแข่งบอลแล้วพี่น้อง พี่น้องครับผม แดงบ่เอ้าจอดให้
เอามากดให้ลง
อ๋อกดให้ก็ต้องระบบเด้ไฟแดงก็จอดต่อที่พี่น้องเนาะ กดไปใส่ละ ไฟแดง ไฟแดงนี่เขาต้องกดเลยพี่น้อง คนสิข้ามกดเอาครับกดปึ๊บแล้วก็มันจะขึ้นไฟแดงมาจั่งซี้ แล้วก็ไฟเขียวเขาจั่งไปนะพี่น้อง เขาบ่ได้ตั้งไว้อัตโนมัติเด้ครับคันมีคนข้ามก็ บ่อั่น ก็บ่แดงนะครับเห็นบ่ครับหม้องข้างเสานี่มีปุ่ม ข้างเสาก็จะมีปุ่มกดปุ๊บมันก็จะแดงมาเลยครับพี่น้อง ไฟแดงเมืองนอกแบบอัตโนมัติคนเดิน ค่อยแดงมันคือจั่งเขาประหยัดไฟของผมมาเนาะ สิเป็นราชดาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่วงเวียน
อยู่เมือง
ไม่ใช่วงเวียนใหญ่ครับวงเวียนเล็ก
อยู่เมืองไทยนี่ไฟอันโอดทางม้าลายยังตำคนติ
ก็แล้วแต่หม้องเนาะก็จะมาจอดด้วยกันนี่ล่ะทางม้าลาย
ทางม้าลาย เป็นคนย่างช้าๆก็อยู่นี่บีบแต่อะไรหรอก ลบสิบแปดองศา
เริ่มหนาวแล้วครับนี่
แล้วค่อยบอกลูกให้เอาถุงมือมาเตรียม
เดี๋ยวเพิ่นจมอยู่เนาะว่าถุงมือบางถุงมือนั่นนี่เนาะบ่ล่ะ
แต่ว่า ถุงมือบางอันจะเอาไว้ใส่ซ้อมอยู่ข้างในแต่ว่าถุงมือหนาก็ต้องเตรียมมาใส่กระเป๋า
อืม ติดแต่กระเป๋าธนาคารยังติดแต่กระเป๋าไว้ตลอด จักมันสิหนาวสิร้อนมันบ่แน่นอนล่ะ ต้องเตรียมพร้อมตลอดเด้เมืองหนาว เผลอเลอไม่ได้ครับพี่น้องเผลอเลอนี่มือถุงมือสำคัญเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีถุงมือนี่หนาวสั่นปานหยังนี่โอ๊ย
เก็บผ้ามามานั่งพับผ้า
ถุง ถุงมือหมวกนี่ครับสำคัญ
ตามตาม สำคัญเนาะ
นี่นะครับพี่น้องครับผม
ภาพรูปเรา
บรรยากาศ หนาวสดร้อน แซ่บแล้วติ ลูกบอลสัญลักษณ์สนามฟุตบอลอยู่แถวนี้ครับ ตรงนี้บ่ส่งบ่เหมือนคือว่าเนาะว่าส่งเหมือนเนาะมันเริ่มแข็งแล้วเนาะ ว่ามันเริ่ม เป็นใหม่ๆเริ่มเหมือนติ บรรยากาศเหมือนเดิม โน่เลิกแล้วท่านเริ่มยากมาก รุ่นดูเข้าบ่ รุ่นสิบสองขวบ โอ้ยืนถาพอดีตัวนี้ สามสิงบ่หนาวบ่โทษเนาะโซ่ส่งข้าสัน บ่แม่นพี่น้องว่าแม่นลูกเจ้าของคนเด้ใส่ตัวขายาวมาอยู่ตัวนี้ เด็กน้อยของธิดาก็ใส่โซ่ขาสั้นบ่หนาวบ่เนาะสิบเจ็ดองศา สิบแปดแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อเล็กเอาที่ชาร์จแบตมาให้ยัง
Ah, begging on you.
อเล็กให้ไปส่งแล้วครับผม
Five, five idag.
ได้ยินไหมแม่ถาม
Ha?
อเล็กเอาที่ชาร์จแบตมาให้ยัง
Oh shit. Alltså, tänk att man ska. Ja. Nej, jag kommer inte prata med honom imorgon. Leo ramlade på isen.
ไม่เอาอีก Och idag, och idag.
Och sen, alltså ni så här. Du vet den där isen på vägen in.
ถามแล้ว เสือกมาตอบเลยเป็นตา สั่งอีหลีได้
Ja, han ramlade och sen han, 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 han sa till sin pappa, han bara, pappa Alex var på mig.
ลูก
När jag ramlade.
อันนี้โรงเรียนนะครับ โรงเรียน
ไป
ปเก้าครับผม
แม่ถามลูกทำไมไม่ตอบแม่
Ja, ja,
ฮะ
ja.
แม่ถามลูกทำไมไม่ตอบแม่
Okej, får ta, får ta planen, får koka på den.
เมื่อกี้นี่แม่ ถามก่อนคุยแฟงคุยกับเพื่อนอีก
Okej, okej, får ta ta. På, på, på. เออเออไม่ต้องคุยกัน
แม่บอกว่าอเล็กเอาที่ชาร์จแบตมาให้ยัง
Den är i min andra väska. Men imorgon, ja.
ให้ไปส่งไหมเนี่ยอเล็ก
Ja, du kan ju hämta den. Eller jag kan hämta den här. Eller jag kan.
ไปน้ำน้ำไทยใช่ไหมครับ โอเค
เพราะว่าลูกบ่นว่ามันชาร์จช้ามันชาร์จช้า
Vadå, vadå?
ก็แค่ไปเอาข้าวดึงอะไรตัวท่านที่ซึ่งบัตรอเล็ก
ก็หันละก็ถามก็สิให้เลยขึ้นไปเอาแกก็บ่ตอบพอถามรหัสแล้วก็เงียบไปนะ ค่อยถามก่อนอันก็ไปคุยกันเลยอยู่
Vem? Vad? Vadå? Vad hände grabbar?
Vad hände? Walid? Vad hände, Walid?
Vad tror du? Som,
Walid?
fan.
Vad hände?
Jag, de där guzzarna var de.
Jag sa... Alltså Ahmed lägger fett konstiga saker i sin story.
De, de,
Alltså,
jaha, men det är typ hon.
när han började lägga ut massa tjejer och det.
Ja, kan man, kan man.
Vem? Vann? Nej.
สิด่าเขาเว้าภาษาสแวน
Ahmed,
เป็นฝ้าที่เจ้าแนมเห็นบ่เขา
คือกันกัน เห็นบ่เห็นก็สิจัดการเอาดอก
Hans gud. Okej. Hon var fräsch.
Han var värsta guzzaren till en gång. Jag ringde han till sommarlovet. Typ, undrar om han ville köra.
Mamma.
Och han öppnade sig kamera, han var med typ fyra guzzar.
Nej. Och de
ลูกชายเว้ากับหมู่นี่สแวนเว้ากับพ่อกับแม่เว้าไทยพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่เว้าสแวนบ่เป็น
Nej, jag hörde honom också säga att när jag var på skolan, när jag var på, på skolan jag brottade ner honom.
Vä- vänta, vänta.
Och han kallade mig hundätare.
Vem fan menar du?
Leo. Han kallade mig hundätare.
Snackar du om Leo just nu?
Ja.
Va?
Ja, men han snackade om Hamoudi nyss. Men nu har han snackat om Leo.
Ja, han bytte.
Mm. Ja. Ja, han sa till sin pappa också. På skolan Alex och det jag hörde inte jag för att jag gick in. Nej, jo. För att han kallade mig hundätare. Och det är faktiskt det jag tänkte att jag kan inte säga. Men det där var inte
ต้องเปิดลมทางนี้พี่น้องเพราะฉะนั้นมันบ่เห็นนะครับ มันเป็นฝ้าครับผมหนาวจนเป็นฝ้าครับ
นาน
เลยก็ต้องเปิดครับผม
นานมาเลย
Ja, men alltså han håller på
ดี กว่า ดีกว่าสิ ลากมาส่ง
Han håller på många.
เลยเปิดนี่แหละครับพี่น้อง
Ställa i största playing
ถ้าอย่างนั้นมันไม่เห็นหงครับผม
fyrtio andra killar. Som in varje dag.
Nej, inte ihop med honom. Men alltså om, om det blir den och så ihop med den och ja, det är inte ens det blir.
นี่นะครับ
Eller blir fast något. Det, det håller på.
Det är så här.
Gör så här.
Det är så.
Ja, lite.
Det folk inte mindre.
Alltså Alex. Allt. Det är en tjej, jag vet vad han Alltid när jag ser henne. Nyss hon är så låg.
Ja, jag vet.
Hon snackar eller så känner
Och hon, hon var fräsch.
jag vet. Jag ska bara säga till min pappa.
Ja, det var tjejer.
Jag ska bara säga till min pappa.
Det var...
Alltså såhär, såhär, Leo
ก็แบบต้องแตกเลยนะพี่น้องเนาะบอกสิ
han får en till.
Nej, men kolla.
ดากัน
Säg bara så här.
Det
เม็ดเต็มแล้วครับพ่อกับ
var som sagt Alex, show no mercy.
แม่
If, if, he, if he do something, do that back.
Ja. Ja, ja, ja. Men han kommer inte vara så.
Så här,
Han kommer bara, ja, då går vi till läraren imorgon då.
kolla. Nej Alex, kolla. För just nu, du är som Eli. Eli. Du är en liten svag så här som bara säger till din mamma.
Ja.
Men du måste bara ha.
Ja, det ska inte vara så mycket.
Season three, four, jag vet inte. Då var han så här fire. Han, om någon tog han, bam, han tog tillbaka.
Så här, I'm never gonna get the girl, I'm too fat.
ทางมาลายแล้วครับนี่พี่น้อง
Nej.
Åh, men hon var fresh.
นี่ครับผม โอ้รถลายได้พี่น้อง ทั้งวันนี้โล่งครับแต่วันนี้รถรู้สึก เยอะอยู่ครับผม รถลายได้พี่น้อง
Min första vän i Östersund var, var Charlie och var liten.
Ja.
Nej, men nej, alltså jag menar, men vi var ju fan vänner för länge sedan.
Ja.
Men jag menar när jag flyttade hit helt.
Det,
När jag flyttade hit så här nu, så här helt.
ja, då kände jag också det.
Jag vet, men alltså.
Det var han.
Va?
Var hans kompis jag var.
Ja, hon flyttade in.
Han ska flytta hit.
Okej, kände du Charlie eller var det dåligt för dig?
Ja.
Jag frågade vem och du bara ja.
Ja, Charlie. Jag var med honom och Melina. Jag minns. Eller nej, eller jo. Eller? Jag kanske kände Loke först.
Luke.
Han bara, minns ni när jag var nära på att slå dig? Jag såg han här, jag såg han här någonstans.
Fine. Fine.
Han bara, minns ni när jag var nära på att slå dig? Så jag, och så jag, och jag bara, ja.
Min mobil är iskall. Iskall, det kolla.
Och sen, och sen, alla, alla, alla.
Nej.
Sen han bara, och så jag sa, ja. Så han bara, jag ska slå dig nu också eller? Nej. Och jag bara, ja, försök bara. Nej. Eh, här någonstans. Eller
แปดองศานะครับตอนนี้
han hade simning.
Nej, nej. Ja, ja, han måste simning.
ช่วงนี้
Ja, men han kan inte simma, det är det. Det är det han kommer säga.
รถลายได้พี่น้อง
Ja, fint.
Han bikade lite.
เพียบเลยครับ
Många, det var Big the Grandy! På riktigt.
Jag vet, han, han heter Emerald.
Jag har redan på på.
Han heter Emerald.
<laughs> Han är fett stor.
Men ser det är fett simma.
De gjorde så här rap battle i, i bussen. De bara okej. Det var inte låt här. Han bara okej. Och
มาส่ง หมู่กันครับ
tjocka shake that booty ass.
ป้าเล็ก ส่งในเมืองพี่น้อง
Och de är fett fula. De gav det till
โอ้รถอย่างน้อยไฟหลายเนาะ
Jag vet, men han går med en familj, det är simma.
De,
Han är ny, han kan inte prata svenska heller.
jag bryr mig inte. Kolla. Ja, det var det jag tänkte säga. Han sa på engelska. Kolla. Och så han bara, alla, ey, ska jag gå och visa dem här? De var fett snygga. Och så var det, de var fett fula så här Nokia. Och så, de gick så här. De gick så här, oh no, I fall for you. Och så, uh.
Ring.
När jag sa Loke så här, jag slår ju nu också.
Så tre år.
Det är så sant.
Ja.
Perfekt.
Han är fan i pubertet. Ja. Och det, han rörde mig för mycket.
På skolan, på skolan.
Jag sett mycket jag bara, kolla, han rörde mig mycket så här, ey, ska jag slå dig nu eller?
ถ้ามันจับปูใส่กระดกเนาะ พี่น้องเนาะ
Så här, och så jag bara flyttade bort och så här.
นี่แหละครับผมวัยรุ่นครับแต่ว่าเป็นวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นวัยรุ่นนะครับช่วงนี้
Jag tror det.
Du sa det alla. Att du ska skaffa ha det alla.
Alex inlägg. Okej, sorry. Hej, hej,
Seriöst?
och Alex hej. Alltså Alex funkar inte. Det är så här.
Du är haram. Ja. Det är haram. Oh. Oh.
Kolla vad jag skrev igår.
รถเมล์ ส่วนมากสิสีเหลืองเลยพี่น้องแต่เขาเปลี่ยนเบอร์อยู่เทิงครับผมอยู่ข้างบนนะครับเขาจะเขียนแบบคอมพิวเตอร์นะครับแบบว่าสีเหลืองหมดครับแต่
Jag gick Ska man se vad Alex
สีเบิ่งเบอร์ครับผม
Alltså,
Nej, är det Jaffa?
Ester. Seriöst, hon har bara det.
เหลืองนี่คือปั๊มน้ำมันนี่พี่น้องปั๊มน้ำมันเติมเอง
Hon har inte kon.
ครับ
Nej, nu ser jag. Hennes kon är bara tjock. Vem?
För
Det där. Ja, och hon är färdig.
vad menar du? Alltså, hon hade varit bra om hon inte var
Ja, ja.
Men vem är det här? Jag har inte sett om det här
Alltså den här killen, men alltså, jag har alltid jacka på. Jag tror han har han är bög. Och han kom nyss till, till, till Norden. Och sen alltså,
อันนี้จะไปในเมืองครับวันนี้ครับพี่น้อง
han han är bög också. Hur är han snart bög?
ส่งอเล็กครับผม
I'll be giving no fuck.
Du kommer reposta den där som vanligt.
I'll be posta I'll be giving no fuck.
Ja, ständigt.
บรรยากาศสวยงามครับ
I'll be giving no
ตอนค่ำๆคืนครับผม
Prov du, jag fixar det. Selma.
Vet du, jag skiter i.
Okej, nej fel.
Bara kolla, kolla.
Okej, nej, nej, nej. Oh, det här är perfekt.
Bara kolla.
Och sen jag.
Man, ah, nej, fight.
โบสถ์ด้วยพี่น้องโบสถ์ประจำเมืองเลยครับทั้งนี้ทั้งขวามือผม
Och sen jag.
Ifall du är man, du, du öppnar käften när det är
Håll käften Alex, du också.
Alex, du, du exposar han idag.
ในเมือง
Jag
ครับ
Nej, de trodde inte. Jag, de frågade mig också.
Du exposar han.
Vi var i olika grupper, de frågade mig. Jag bara, nej jag skämtade. Jag är din bro fight. Jag sa då, jag skämtade.
Han bara, du slutar jättemycket han.
Alltså, Alex, seriöst. Vad? Du brukar ta fett många bilder. Det är bara filma först och sen tar du om det.
Kalle, det räcker.
Och sen du filmar så på mig och seriöst, seriöst.
Vad gör du ens?
Ta, ta inte ens en bild, mannen.
Varför, varför kom du inte till träningen?
วันกรุบเลยครับช่วงนี้
Fan, varför gör du ens i den här gruppen?
Kolla, jag kan ta en.
Jag fattar inte. Ska vi prata med dem eller? Vad är det för bra?
นี่ครับ
Vad?
Nej, nej.
บรรยากาศในเมืองครับพี่น้องเอ้ย
Duscha.
Jag är jäkligt
Träna och sen...
มื้อนี้รถหลายพิเศษด้วยพี่น้อง
Nej, nej, nej.
Jag med också, mannen. Jag behöver ta
บรรยากาศสวยงามไหมครับ
tid.
Bara kolla, kolla.
ในเมืองครับผม
Här,
Min pappa inte ens kommit hem.
bara kolla.
Åh, idag. Du, du, så här. Du, ja, ja, jag fett bra. Du så här rich, ja.
Det här, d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 et här är den här bilden. Inte svara. Gå inte för jag först här. Eh, vi,
Ah, jag som du gjorde förut.
ไฟ
jag så här.
Ja, om du bryr dig om henne, hon bryr sig.
เขียว ในเมือง
Jag visar, man måste visa så här
Ja, du
att jag inte bryr mig.
hade fick.
ไฟแดงแล้วครับพี่น้อง นะครับมีคนกดครับมันจะเป็นไฟแดงขึ้นมาสิครับผม
Hon har varit.
คนข้ามต้องกดนะครับผมฝั่งซ้ายมือผมจะเป็น
Jo.
Jag ignorerade henne i sex timmar.
บขสได้พี่ น้อง
Jag ignorerade
บขสครับ คนเดินใส่เสื้อ สะท้อนแสงด้วย
Det var den här.
เพื่อความปลอดภัยครับผม
Och hon skickade bild på mig och hon var.
นี่นะครับ ผม บรรยากาศ
De bryr sig om det.
เมืองหนาวยามเย็น
Det var så här, vakta direkt. Jag ska inte duscha före.
ไฟเขียวไปได้ครับ
Oh!
อย่าไฟแดงละกัน คนยางไปเดี๋ยวก็จะกดปั๊บเลยพี่น้องเลยเดี๋ยว
Wow! Nej, det var så här jeans.
มีคนมากด
Ja, jag behöver inte ha värsta. Det kanske är en drömkille, men hon kanske kär i dig.
ครับ
Ja, fan, kolla Sebbe då. Sebbe har typ
Transport.
Sebbe Nokia. Ja, Nokia. Han leker så här värsta.
Vad är Alex?
Va?
Du
Va? Va?
det är Isak. Bara bara.
พาชมบรรยากาศในเมืองพร้อมครับผม
Hallå? Vänta! Vad? Ja, det är jag. Mami, jag bor här. Ja, jag är inte det. Jag är inte det. Fuck. Fuck det ändå.
Är här nu. Fem.
Jag kommer inte gå ner. Jag kommer bara hämta min logga. I be giving no fuck. Ah. Alex, kör den här checken med Olid också. Så kan alla vi tre göra. Ja, faktiskt. Nice, Leona. Nice, Leona.
พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วครับพี่น้องเอ๋ย
Och grabbar, sen måste jag ska få en.
Alltså, S S. Vad är det?
Grabbar, jag kommer få de här samtidigt.
Allting har med. Har du inte typ tolv nu?
Det här är elva och den är tjugo. Men kolla, jag kommer få min, min brorsa. Jag ska få någon av dem.
Är det min eller din?
Den är vanlig. Den, den var så
Provja, provja. Så här, så här, provja. Så här, Selma, så här, gillar mig, den gillar mig senare. Och sen. Exakt, jag gillar det. Och sen, I'm still heart, heart, heartless. Så här, så här.
ดีๆนะครับ มีคนข้ามครับผมพี่น้องเอ๋ย รถแป๊บมันนี่ก็
Det där är jag, grabbar.
ยากเลยพี่น้องเอ้ย
Vadå?
Det där är jag på, på S D. Och, och Selmis. Selmis, jag ska få en sån kanske.
Prov det här jag.
นี่ใจกลางเมืองเลยครับพี่น้อง ใจกลางเมือง มาส่งน้องอเล็ก ครับเซ็นทรัม
Prov jag. Samma liksom.
เมืองมีดิบสิบนะพี่น้องก็เป็นหนาวเนาะผู้นี้เขาได้จะออกจากบ้านกันได้แล้ว นี่ผมพี่น้อง
Jag kan inte tro, jag kan inte tro på honom, men han skickar hjärtan till honom. Jag kan inte tro.
มาส่งน้องอเล็กเรียบร้อยครับ พ่อรออยู่ข้างล่างนะลูกขึ้นไปเอานะ โอเค
Nej, måste jag hoppa av.
ไม่
Nej.
นี่พี่น้อง โอ้สิบเจ็ดองศาครับวันนี้สิบเจ็ดองศา สี่โมงห้าสิบเก้าสี่ห้าโมงนะพี่น้อง วันที่สิบหกครับผมจะได้กับขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าเหมือนเดิมครับขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับพี่น้องครับผม
รีบไปรีบมานะลูก
ขอพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผม สวัสดีครับและสวัสดีครับผม